สวัสดีครับพี่น้องชาวท้องถิ่นทุกท่านครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารการสอบสายงานผู้บริหารท้องถิ่น อบต เทศบาล อบจ ส่วนสายปฏิบัติก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าช่วงนี้ ก็อ่านหนังสือรอเลยนะ ยิ่งเป็นโอกาสใครอ่านได้เยอะกว่า ครอบคลุมกว่าก็ชนะนะครับ ครับมาว่ากันเรื่องสายงานผู้บริหาร สืบเนื่องจากการประชุมอนุสรรหาเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาสำหรับหัวข้อการสอบ ตัวแทนเราที่เป็นอนุสรรหาได้แจ้งรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ เพื่อให้พวกเราจะได้หาหนังสือมาอ่านเตรียมตัวสอบกัน ความคืบหน้าสรรหาสายบริหารท้องถิ่น ขอบเขตเนื้อหาวิชาภาคก 1. ความรู้เรื่องกฎหมาย รัฐธรรมนูญ 2560 พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ 2539 พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศ 2540 พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2542 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พศ 2542 พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 กฎหมายจัดตั้ง พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ 2542 พระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2496 พระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ 2537 พระราชบัญญัติเมืองพัทยา 2. ความรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. ระเบียบแผน P485961 4. การจัดการองค์กร PMQA 4.0 5. ความรู้พัฒนาบุคลากร ประมวลริยธรรม พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี KM Knowledge Management 6. ความรู้ทั่วไป ทิศทางการปรับตัวของประเทศไทย สถานการณ์เปลี่ยนแปลงส่งผลต่อการพัฒนา 7. ความรู้สารสนเทศเพื่อผู้บริหาร 8. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณ พศ 2563 9. ความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัคร
ภาคขอ ความรู้เฉพาะตำแหน่ง ข้อสอบแบบปรนัย100ข้อ ประกอบด้วย 1. ความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง 2. ความสามารถในการเป็นผู้นำ 3. ความสามารถในการพัฒนางาน 4. ความคิดเชิงกลยุทธ์
3. ความเหมาะสมกับตำแหน่ง ภาคคอ รวม 100 คะแนน 1. สัมภาษณ์ 30 ผลงาน 20 วิสัยทัศน์ 20 ประวัติ 30 แยกเป็น ก อายุราชการ 15 ข คุณวุฒิการศึกษา 5 ค วินัย 5 ง ความดีความชอบ 5 ครับเป็นข้อมูลเตรียมตัวได้นะครับ วันที่ 16 นี้จะประชุมอีกครั้ง คาดว่าจะได้เห็นตัวประกาศในวันนั้นครับ และคาดว่าจะเริ่มรับสมัครได้ในวันที่ 1 ถึง 24 ตุลาคม นี้วางแผนการอ่านหนังสือกันครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้หาข้อมูลดีๆมาฝากอีกต่อไป สวัสดีครับ